ครับ
ก็คือพัฒนาอยู่เรื่อยๆเลย
ใช่ค่ะ
เรื่อยๆเลย
อ่าฮะ
อย่างตอนนี้ที่มีก็คือเป็นตระกูลไรซ์เบอร์รี่ที่เอามา
คือ
อืม
ช่วยนะคะ
ค่ะเช่นอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ก็คือขนมปัง
อ่าฮะ
ไรซ์เบอร์รี่
อ่า
แล้วกำลังจะผลิตตัว ขนมไทยที่ทำจากไรซ์เบอร์รี่ด้วย
อ๋อก็คือเป็นออร์แกนิกคือเป็นอาหารที่คือคนเริ่มรักสุขภาพมากขึ้นก็เลยใส่ใจว่าวัตถุดิบมาจากไหน
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้ก็
ใช่ค่ะ
เราก็เอามาจากไรซ์เบอร์รี่เลย
เข้า ร่วมโครงการของสถาบันอาหารด้วย
ใช่
อื
เป็น
ม
ค่ะ
โครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วเข้าไปรู้จักกับสถาบันอาหารได้ยังไงอะคะ
ก็คือเริ่มแรกจากที่เราเริ่มขยายแล้วเรามีโรงงาน
อ่าฮะ
นะฮะพอเริ่มมีโรงงานเราก็คำนึงถึงเรื่องระบบคุณภาพการผลิต
ค่ะ
นะครับก็คือพัฒนาการผลิตเป็นเข้าสู่ระบบ GMP
อื
นะครับแล้วก็เราก็คือเข้ากับโครงการร่วมกับสถาบันอาหาร
ม ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีโครงการ HACCP
อ่าฮะ
เมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เข้าร่วมกับสถาบันอาหารเหมือนกันก็คือเป็นการพัฒนา
อืม
ในเรื่องของระบบคุณภาพร่วมกันนะครับครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราค่อยไปดูโรงงานกันนะคะทีนี้พูดถึงสินค้าเนี่ยพอเห็นเยอะแยะมากมายแบบนี้นะคะก็เลยเกิดคำถามว่าอะไรขายดีที่สุดเลยอะคะ
ค่ะ คือถ้าเป็นขนมไทยก็จะเป็นขนมชั้นใบเตยอะค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ อันนี้คือขนมเบสิกที่ทุกคนต้องทาน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แค่สีก็น่ากินแล้วค่ะคุณผู้ชมดูสีโอ้โห
ค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ก็ดัดแปลงมาเป็นขนมชั้นดอกกุหลาบค่ะ
เขียวนัวมาก อ๋อเป็นขนมชั้นเหมือนกันแต่ว่าเราก็ประยุกต์ให้รูปแบบสวยงาม
ค่ะใช่ค่ะ ประยุกต์ขึ้นมา ใช่ค่ะ
ครับ
เหมาะกับการของฝากด้วย
ค่ะ
อันนี้ยังทำด้วยสูตรเดิมของคุณแม่หรือเปล่าคะ
ตอนนี้เริ่มเอามาดัดแปลงแล้วค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะให้มีความลดความหวานลงหน่อยค่ะ
อืมก็เหมาะกับเทรนด์กระแสยุค
เพื่อ ใช่
ครับ
ปัจจุบันรักสุขภาพ
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากนี้มี
ก็จะมี เป็นดั้งเดิมที่คุณแม่ทำนะคะก็จะเป็นกายศาสตร์
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็จะเริ่มมาใส่ถั่วใส่อัลมอนด์ใส่ลูกเกดก็จะเป็นกายศาสตร์ทรงเครื่องค่ะอันนี้คือดั้งเดิม
เครื่องเยอะมาก อืม
ที่คุณแม่ทำอยู่ นะคะ
อ๋อคือมีหลายรูปแบบ
ใช่
ครับ
ดั้งเดิมก็ได้มีแบบที่พัฒนามาแล้วก็มีอือ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
หือ
อันนี้จะเป็นตะโก้เผือกค่ะ
ค่ะอันนี้ตะโก้
ใส่กระทงใบเตยค่ะ
อืม
แต่ขนมไทยเนี่ยข้อเสียอย่างหนึ่งก็คืออายุสั้น
อยู่ได้แค่วันเดียว
ไม่สั้น
นั่นน่ะสิคะ
วันต่อวันค่ะ
แล้วเราบริหารจัดการยังไงอะคะในด้านของการปล่อยสินค้าให้ไม่เสียหรือว่าไม่ตกค้างให้กับร้านแล้วก็เป็นต้นทุนของเรามากเกินไป
เราต้องวางแผนก่อนนะคะว่า ในแต่ละวันเนี่ย สินค้าตัวไหนขายดีสินค้าตัวไหนขายไม่ดีถ้าเป็นขนมประเภทที่เสียง่ายเราก็
ค่ะ อืม
ดู นะคะว่าอันนี้อาจจะผลิตน้อยหน่อย
อ่า
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะผลิตมากหน่อย
อ๋ออันนี้พูดคือขนมไทยที่เป็นสินค้าไฮไลท์ขายดีเลยแล้ว
ครับ
บรรดา Bakery ที่ขายดีในตอนนี้นะคะมีอะไรบ้าง
ก็เป็นในเป็นเค้กก็จะเป็นเค้กนมสด
ก็
เค้กนมสดอืม
นะครับ แล้วก็จะมีก็จะมีการแพร่ มีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วย
เป็นเค้กนมสดหน้าบลูเบอร์รี่นะคะแล้วก็เค้กช็อกฟัด
อือหือ ช็อกฝัด
เค้กส้ม
อ่า
ค่ะซึ่งเราใช้ส้มซันควิก
อ่าฮะ
เป็นส้มสดนะคะมา ในการผลิตนะคะ
อ
อืม
ืม
ค่ะ
ก็คือมีหลากหลายแปลว่าเค้กเนี่ยขายดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีเดียวแล้วก็มีสภาพคล่องสูงคือแบบว่าออกไปเร็วมากมาปุ๊บหมดปั๊บจริงๆเมื่อสักครู่ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศนะคะจะมีคนเข้ามาซื้อนะคะมาช้อปปิ้ง
<clears throat>
Bakery แล้วก็ขนมไทยตลอดเวลาแล้วคนหนึ่งเนี่ยไม่ได้ซื้อแค่ชิ้น2ชิ้นบางคนซื้อเป็นหลายสิบชิ้นก็มีนะคะเรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีแค่นี้เท่านั้นแล้วก็มีพวก
ค่ะ
ขนมที่เป็นขนมแห้งด้วย
คุกกี้ค่ะ
อืมอันนี้ก็ทำเองเหมือนกัน
ทำเองค่ะ
อืม
คุกกี้ก็มีประมาณ10กว่ารสครับ
โอ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นคุกกี้สไตล์
้
Homemade
อ่า
ก็จะเป็นคุกกี้แบบตักทีละชิ้นตัก
ยังไงอะคะตัก
ก็คือ
อย่างคุกกี้แมคคาเดเมีย
อ่า
ค่ะ ซึ่ง เราจะใช้วิธีการแช่แข็งให้เย็นจัดแล้วก็มาตัก
อืม อ๋
ใช่
ใช่ค่ะ
อคือเป็น homemade
จะเป็น
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เป็นแบบ
Homemade
การผลิตแบบอุตสาหกรรม
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
อืมคือทุกอย่างทำที่ร้านนี้หมดเลยว่างั้นที่โรงงาน
ครับ
ที่โรงงาน
เราหมดเลย
ครับ
ค่ะ
อา
ใช่
แล้วอย่างขนมปังเองล่ะคะที่ถือว่าเป็นสินค้าที่ถือว่ามีประเภทมากที่สุดในนี้ก็ว่าได้ไฮไลท์ของเราคืออะไร
ครับ ขนมปังเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังผลิตสไตล์เป็น Homemade อยู่
ค่ะ
แต่ว่าด้วยจำนวนที่ก็มากขึ้นก็การบริหารจัดการก็ยากขึ้นตามมานะครับ
มากขึ้น อืม อืม
จากการที่ การผลิตแบบนี้เนี่ยก็คือเราพยายาม คงสูตรการผลิตที่เป็นแบบ
อืม
เน้นส่วนผสมที่ มีเนยสดเข้าเป็นส่วนผสม
ค่ะ
นะครับทดแทนการใช้เนยเทียมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นรสชาติก็จะหอมหวาน
ฉะนั้นก็คือเนื้อแป้งก็อาจจะออกค่อนข้างที่จะไม่สามารถจะไปใช้กับเครื่อง
อื
หรืออะไรได้ก็ต้องใช้แรงงานของคน
ม คนอืม
ขนมของเราจะไม่ได้ใช้เนยขาวเป็นส่วนผสมค่ะ
ส่วนผสม ค่ะ
ส่วนใหญ่ใช้เนยสด
อื
เนยแท้ค่ะ
ม
ครับ
ค่ะซึ่งต้นทุนก็จะต่างไปเพราะเรา
สูงค่ะ
ต้นทุน
ก็จะสูงกว่าด้วยเหมือนกัน
ต้นทุนสูง ใช่ค่ะ
ครับผม
แต่ราคาเฉลี่ยเนี่ยถือว่าตามท้องตลาดเรา เท่าๆกันสูงกว่ามากกว่าน้อยกว่ายังไงคะ
ก็อยู่กลางๆนะครับ
อ๋อก็คือ
กลาง
อยู่ประมาณกลางๆ
ใกล้ๆกับท้องตลาด
ๆใช่
แต่ว่าต้องยอมรับว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยต้นทุนจริงๆก็สูงกว่า
ครับผม
ต้นทุนสูงค่ะ
สูงกว่า
เหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยคืออยากให้สินค้ามีคุณภาพไป
ครับ
ใช่ค่ะ
ถึงมือผู้บริโภคจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ตอนนี้เองลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นใครอะคะ
ลูกค้า
เป็นคนไทยเป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นชาวต่างชาติ
ส่วนใหญ่เป็นคนไทยครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ได้คะ
ก็ถึงประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ก็คือเกือบทั้งหมด
นะครับ เพราะว่า
เป็นคนไทย
ผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ก็ยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็น Bakery สำหรับคนไทย
อ๋อ
นะฮะก็ยังไม่
เป็นขนมปังนุ่มๆ
อ่าฮะ
เป็นเนื้อนุ่มๆเป็นขนม
ค่ะมีรส หวานนิดๆ
เขาเรียกขนมปัง
อ่าฮะ
ค่ะ
หวาน
ค่ะ
เป็นขนมปังหวานแล้วก็มีการแต่งหน้าแล้วก็ไส้มีไส้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นคนไทยอยู่
คือถูกปากคนไทยก็เลยถูกใจคนที่มาซื้อเป็นลูกค้าของเราเป็นลูกค้าประจำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำ
ถ้าเป็นต่าง
แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเป็นลูกค้า
ขาจรบ้าง
เป็นนักท่องเที่ยวอะค่ะ
เป็นนักท่องเที่ยวเป็นลูกค้าที่เดินทางมาจังหวัดกาญราชบุรี
ผ่านไปผ่านมา
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เห็นมีเหมือนเป็นบัตรสมาชิกด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่
ครับ
อ๋อเรามีระบบบัตรสมาชิกให้
ค่ะ
ครับ
ด้วย คือยังไงคะ
ใช่ค่ะ
คือทา
อ่า
อ่า
ตั้งใจคิดทำขึ้นมาเพื่อ วัตถุประสงค์อะไรตอนแรก
เพื่อรู้สึกว่าเราได้ใกล้ชิดกับลูกค้าเรามากขึ้น
ลูกค้ามากขึ้น
นะฮะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีส่วนลดให้
มีส่วนลด 5-10% นะฮะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แปลว่าลูกค้าตอนนี้มีเคยนับจำนวนลูกค้าไหมคะว่ามีสมาชิกของเราเนี่ยกี่คนแล้วที่ถือบัตรให้ของปั้นคำหอมเนี่ยค่ะ
ก็น่าจะประมาณสัก ประมาณ5,000
โอ้โห
อืม
ไม่น้อยเลย
อา
5,000 คนนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสาขาไม่ใช่มีแค่ที่นี่อย่างที่บอกไว้ว่ามี9สาขาแล้วก็มีแฟรนไชส์อีกด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกว่าจะมาเป็นขนมที่หน้าตาน่าทานแบบนี้เนี่ยนะคะมีกระบวนการผลิตอีกเยอะทีเดียวเดี๋ยวพี่วิรัตแล้วก็พี่ปูยังอยู่กับเรานะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาดูกันนะคะว่าก่อนที่จะมาเป็นขนมที่โชว์อยู่ที่ปั้นคำหอมนี้ผ่านกระบวนการผลิตขั้นตอนไหนบ้างนะคะส่วนวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปูแล้วก็พี่วิรัตมากนะคะขอบคุณค่ะ
อาครับ ครับ
แล้วก็เราทั้ง3คนลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถามเป็นการส่วนตัวมากเลยเวลาเราพูดถึงคนทำขนมหวานเนี่ยต้องอ้วน ชอบชิมชอบทานอะไรเงี้ยเราจะเห็นเป็นคนไซส์ใหญ่นะเลยทำไมคุณปูตัวนิดเดียวเอง ทั้งที่ตัวเองก็ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการนวัตกรรมเปลี่ยนชีวิตนะคะอย่างที่เฟิร์นสัญญาไว้ค่ะว่าวันนี้จะพามาดูโรงงานของแบรนด์ปั้นคำหอมกันนะคะว่ารายการผลิตของเขามีขั้นตอนอย่างไรบ้างแล้วก็โรงงานนั้นจะมีกลิ่นหอมเหมือนกับชื่อแบรนด์หรือเปล่าตามเฟิร์นไปพร้อมกันเลยค่ะ กลับมาติดตามกันต่อเลยนะคะ นวัตกรรมเปลี่ยนชีวิตเราอยู่กับแบรนด์ปั้นคำหอมนะคะ ซึ่งวันนี้เรามากันที่โรงงานการผลิตอย่างที่บอกกันไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้ว เข้ามาเนี่ยนะคะก็ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องกันก่อนเลย อันนี้นี่ถือว่าเป็นหลักมาตรฐานของการควบคุมคุณภาพเลยใช่ไหมคะ
ครับ
พอเข้ามาถึงแล้วบอกได้อย่างเดียวหอมมาก <laughs> กลิ่นนี่เตะเข้ามาในจมูกเลยนะคะ
ครับ
อันนี้คือโรงงานที่เราผลิต
ครับ ครับ
ค่ะ
Bakery และขน
ขนมไทย
มไทยอีกหลัง
อีก
อาคาร
หนึ่ง
ราคา
หนึ่ง
นะคะจากนั้นเรามาดูเรื่องของ
หนึ่งครับ
Bakery ดีกว่า
ครับ
ลายการผลิตนี่มีกี่ลาย แล้วก็แต่ละลายเนี่ยแบ่งเป็นสินค้าประเภทไหนบ้างคะ
โดยรวมๆแล้วก็จะไม่ได้แบ่งกันแบบชัดเจน
ค่ะ
นะฮะว่าอันนี้ต้องผลิตอะไรนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ
อ่าฮะ
พนักงานแต่ละคนก็จะมีงานที่เป็นชนิดของสินค้าของตัวเอง
อืม
เอาผ้าเช็ดมือออก
นะฮะ
อ่าฮะ
จากโต๊ะ
ก็งานประจำของเขาเลย
ครับผม ใช่ก็จะเป็นงานประจำ
อ่า อ่าฮะตอนนี้มีพนักงานกี่คนแล้วคะพี่ปูคะทั้งหมดเลยในโรงงาน
ก็ประมาณร้อยกว่าคนครับ
100 กว่าคน
ครับ
อันนี้ก็คือเขามาทำทุกวันปะคะ
ทุกวันครับ
อ่า
นะฮะแล้ว
แล้วหยุด
หยุดสัปดาห์ละ1 วัน
สลับกันหยุดใช่ไหมคะ
สลับกันหยุดครับ
100 กว่าคนเนี่ยต้องบอกว่าจาก day one ที่เราคุยกันเนี่ยมีแค่พนักงาน2-3 คนเอง
ครับครับ
ค่ะ
ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าพัฒนาแล้วก็โตขึ้นเยอะทีเดียวนะคะ
ครับ
แต่ละกระบวนการผลิตเนี่ยนะคะจะต้องเริ่มต้นจากอะไรคะ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่เตรียมส่วนผสมก่อน
อือหือ
นะครับแล้วก็เอาเข้ามาในสู่กระบวนการเข้าอบครับ
ค่ะ
นะอบแล้วก็เข้าไปบรรจุ
อ๋ออันนั้นคือลายทั่วๆไปอย่างด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี่นี่กำลังทำอะไรอยู่คะ
นะครับครับ แล้ว ก็ทำขนมปังครับ
ขนมปังค่ะ
ขนมปังอ๋ออันนี้คือทำแป้ง
ฮะ ฮะก็ต้องมีการขึ้นรูป
อ๋อต้องนวดเนาะโอ้โหใช้แรงงานคนกันทั้งนั้น
ฮะ แล้วขึ้นรูป
ใช่ค่ะ
เลย
แล้วส่วนใหญ่ก็ยังใช้แรงงานคนอยู่นะครับเพราะของเราก็จะเป็นสไตล์
อ่าฮะ
กึ่งกึ่ง homemade อยู่
อ่าใช่
นะฮะ
เพราะจริงๆแล้วเราเคยทำที่เป็นใช้เครื่องจักรด้วยเหมือนกัน
ก็แค่ทดลองครับแค่ไปทดลองแต่ไม่สามารถนำมาใช้ได้
อืมแต่ ไม่ work เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
อย่างเครื่องเนี้ยค่ะคือถ้าเป็นขนมปังทั่วๆไปไ
ก็
ค่ะ
ม่จำเป็นต้องมาคลึงกลมอีกรอบ
อ๋อ
แต่อันนี้เราต้องมาคลึงกลมเพื่
เพื่ออะไรคะ
อให้มันกลมแล้วก็เนื้อเนียน
อ๋ออันนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะทั่วไปเขาอาจจะไม่ได้ทำกันแต่เราเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ ไม่ก็คือเขา เนื้อขนมปังเราค่อนข้างมีความชื้นสูง ค่ะ
อ๋อเพราะว่าเราใช้เนยสด
ใช่
ใช
อื
ใช่ค่ะ
่
ก็เลย
ม
เนื้อจะนิ่ม
จะ
อืม
ผ่านเครื่องมามันก็จะไม่กลมเราต้องมาคลึง
นิ่มแล้วก็ผ่านเครื่องมาถ้าเกิดจะเอา
อ๋
รอบนึง
ให้มีคุณภาพออกมาเลยแบบเหมือนก้อนกลมเลยจะไม่ได้
อ เป๊ะเป๊ะ ไม่ได้ต้องมาคลึงอีกรอบ
ก็ต้องมาใช้ก็ใช้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องมี
แรงงานคน
แรงงานคนจำนวนมาก
อืม
นะครับ เมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมเอ๊ะทำไมจำนวนคนขนาดนี้
คือหลักๆอุตสาหกรรม เยอะเหมือนกัน
แต่ว่าจริงๆแล้วผลผลิตเราไม่ได้เท่าตรงนั้น
อาจจะช้ากว่าในแง่
ช้ากว่า
ค่ะค่ะ
ของระยะเวลาเดียวกันใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ไหมคะเพราะว่า
ใช่
หลักๆก็มาจากวัตถุดิบนี่แหละค่ะที่เราใช้ของที่เป็นเนยสดของดีมีคุณภาพซึ่งไม่สามารถที่จะออกมาตามรูปที่ต้องการได้จากเครื่องจักรโดยตรงก็เลยต้องมีกำลังคนมาพูดง่ายๆคือจริงๆเราใส่ใจผู้บริโภคเนาะเลยอยากให้ของได้ของดีๆนะคะ
อา ครับ อาครับ ใช่ ครับ ครับครับ
ทีนี้พอผ่านกระบวนการเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เห็นมีหลายห้องทีเดียวห้อง mix 1 2 3มีห้องที่เป็นเตาอบมี
อืม
packing ด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ละห้องนี่ทำหน้าที่ต่างกันยังไงคะ
ก็แตกต่างกันตา
มีห้องอะไรบ้าง
อย่าง
ม
ห้อง mix 2นี่ทำขนมปัง
ค่ะ ขนมปังนะคะ
ตีแป้งขนมปังนวดแป้งขนมปังมาแล้วก็มาลงที่เครื่องนี้
อ๋อ
ผ่านขั้นตอนผึ่งกลม
อืม อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ใส่ไส้แล้วก็เข้าห้องหมักแล้วก็อบ
ค่ะ ห้องนี้ห้องหมัก
ใช่ค่ะ
แล้วก็อบและแต่ละประเภทขนมปังนี่ใช้เวลาอบเท่ากันไหมคะ
ใช่ ไม่เท่าค่ะถ้า
ขึ้นอยู่กับขนาด
น้ำหนักขึ้นอยู่กับน้ำหนักของเนื้อขนมอะค่ะ
อืม อ๋อ
ถ้าชิ้นใหญ่หน่อยก็ต้องหมักนานหน่อยชิ้นเล็ก
ประมาณกี่นาทีได้คะ
ถ้าชิ้นเล็กก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
อ๋อก็นานเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บออกมา
ค่ะ
ก็เป็นตะแกรงที่เราเห็น
ใช่อันนี้ก็เข้าไปในห้องแพ็คโซนห้องแพ็ค
หอมแบบนี้เลย ก็จะแพ็คเลย
ใช่ค่ะ
ขนมปังหนึ่งชิ้นใช้เวลาทำตั้งแต่ตอนเอาวัตถุดิบมา mix ผสมกันหมักอบ
ประมาณ 1ชั่วโมงอะค่ะ
1 ชั่วโมงเต็มรวมถึงแพ็คออกมาเป็นเสร็จเป็นกล่องเลยอ๋อก็ถือว่าค่อนข้างเร็วถ้าเทียบกับรายการผลิตที่มีกำลังคนใช่ไหมคะเคยนับไหมคะว่าวันหนึ่งนี้เราผลิตกี่ชิ้น
ใช่ ค่ะ ประมาณ
ก็ยังหลักพันนะฮะหลักพัน
เป็นหมื่นไหมคะ
หมื่น
ไม่ถึงไม่ถึง
เคย
<laughs> บูบอกเออถึงเหมือนกันนะเอาว่าก็ประมาณ10,000บวกลบเนี่ยแหละใช่ไหมโอ้
<laughs> เออเออ
ค่ะใช่
เยอะเหมือนกัน
เออ
โอ้แล้วเราผลิตอย่างนี้ทุกวันเลยหรือคะหรือว่าบางช่วงที่เป็นเทศกาลนี่ก็จะผลิตเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
อื
อืม
ถ้าวันธรรมดาก็ผลิตน้อยหน่อย
ม อ่าฮะแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าแต่ละวันเนี่ยอะไรผลิตมากผลิตน้อย
สถิติ
อืมยังไงคะ
จากยอดขายอะค่ะ
อือหือใช้ข้อมูลในอดีต
ใช่ค่ะ
มา คาดการณ์อนาคต
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ละวันจันทร์ถึงศุกร์กับเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่เท่ากัน
ก็จะไม่เหมือนกันค่ะจะวันจันทร์จะน้อยที่สุด
ไม่เหมือนกัน
อ๋อตามหลักเลย
ใช่ค่ะ
อือฮึ
เออฮะแล้ววันเสาร์อาทิตย์ล่ะคะ
เยอะเยอะที่สุด
อะไรเยอะสุดเลยคะขนมประเภทไหน
เกือบทุกๆประเภทนะคะ
ทุกๆตัว
อืมแต่ว่าเราก็ขายได้แบบเฉลี่ยเฉลี่ยเลยเ
ครั
ใช่
ห็นบอกมีช่วงบางเดือนก็เหนื่อยเหมือนกันยอดขายตกเป็นพิเศษอย่าง
บเฉลี่ย
ค่ะ
ก่อนเปิดเทอมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้ก็คือทุกอย่างมาจากสถิติหมดเลยโอ้โหแล้วเราเก็บยังไงอะคะเก็บจากหน้าร้านหรือเก็บจาก
ใช่ ใช่
พนักงานยังไงบ้าง
ก็เก็บจากการขายที่เกิดขึ้นจากหน้าร้านนะฮะ
มีระบบการขาย
อ๋อ ก็คือดูตัวใบเสร็จนั่นแหละ
ครับ
ว่าเขาเก็บไป ขายอะไรไปบ้างกี่ชิ้นในแต่ละวันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้พนักงาน100 กว่าคนเราดูแลเขายังไงอะคะ เพราะว่าก็ต้องบอกว่าใช้แรงงานคนเยอะแบบนี้แล้วก็ทรัพยากรบุคคลเนี่ยเป็นอะไรที่ควบคุมยากมากพอสมควรเลย <laughs> มีวิธีบริหารจัดการยังไงบ้างคะ
<chuckles> ครับ ก็จริงๆแล้วก็ใช้หลักทั่วๆไปฮะก็คือ
อ่าฮะ
เมื่อมีผลงานที่ดี
ค่ะ
เราก็ปรับให้
อ
นะคืรับแล้วก็ให้คือให้รางวัลสำหรับคนที่ทำดี
ม อืม อือหือ
นะครับอะไรอย่างเงี้ยฮะเป็นแรง
ค่ะ
มีค่าฝีมือสำหรับคนที่
จูงใจ
อ๋อ
มีฝีมือ
อะไรอย่างเงี้ย
เช่นอะไรคะค่าฝีมือดูจากอะไรอะคะ
ก็มีดูจากความรวดเร็วของเขาความชำนาญ
อ๋อ
นะครับว่าเขาทำงานแล้วมีคุณภาพ
เพราะจริงๆงานเราก็เหมือน
ของเสียน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
งานฝีมือเหมือนกันเนาะอ๋อมีของเสียด้วยเหมือนกันเหรอคะ
ใช่แล้วก็มี ฮะของเสียจากการผลิตเช่น
เช่นอะไรคะ
อบไหม้
อบไหม้
อ๋อ
ขึ้นรูปแล้วออกมาไม่สวย
ค่ะ
อืม
ขนมปังไม่ได้ตามเวลาหมักนานเกินรูปร่างผิดเพี้ยนอะไรเงี้ย
หมักนานเกินอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ๋ออันนี้ก็ต้องโละออกเหมือนกันโห
ใช่ จากนั้นก็จะมีเบี้ยขยันในส่วนของไม่ได้ขาดงานไม่ได้หยุดลาอะไรเงี้ยครับก็จะมีให้เดือนละ500
ก็ต้องควบคุม อืม อ่า ค่ะ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดูแลเขาตามที่เราเห็นสมควร
ครับผม ใช่ ใช่แล้วก็มีสวัสดิการในระดับหัวหน้างานมีอาหารให้หนึ่งมื้ออะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
นะครับแล้วก็มี ประกันอุบัติเหตุให้ สำหรับหัวหน้างานขึ้นไป
ค่ะ
นะครับอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีอะไรที่เพิ่มขึ้นตามศักยภาพของบริษัท
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราพยายามจะให้เพิ่มขึ้น
ค่ะเขาจะ
นะฮะ